สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecrfaft Acidisland นะครับ วันนี้ครับเราไม่ได้มาเล่น Acid Island ครับ แต่เราจะมาปิดซีรีส์ครับ Acid Island เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเล่นสนุกครับ แต่ว่ามันสนุกถ้าเล่นอย่างเดียว แต่อันนี้มันต้องอัดคลิปด้วย มันก็จะคิดว่าเราจะทำอะไรใน Acid Island เราก็ต้อง ซึ่ง Acid Island มันไม่ค่อยมีอะไรทำครับ จริงๆมันก็มีนะแต่ว่าพอต้องมารวมการอัดคลิปด้วยเนี่ยทำให้มันค่อนข้างที่จะแบบรู้สึกเล่นยากขึ้นนะครับ ก็เลยว่าเราจะมาปิดซีรีส์ Acid Island นะครับ ปิดซีรีส์เล่น Acid Island แต่ว่าซีรีส์ยังไม่ได้ปิดถาวรครับ ผมจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ แล้ว แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตว่าผมเล่นไปถึงไหนแล้ว ก็แบบก็คือผมจะไม่ไม่มาเล่นอัดคลิปเล่น Acid Island แล้ว แต่ว่าผมจะมา แต่ว่าผมจะมาแบบเล่น Acid Island แล้วก็มาบอกว่าผมได้ทำอะไรไปบ้าง แล้วแล้วสิ่งที่ผมทำมันคืออะไรอะไรยังไงอะไรแบบนั้นครับ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นวิธีที่ดีกว่า ในการเล่น S ในการอัดคลิปไปด้วยแล้วก็เล่น Acid Island ไปด้วยนะครับ เพราะว่า Acid Island เนี่ย ก็ตามที่บอกไปเลยนะครับดังนั้นคลิปนี้ครับ เราก็จะมา เอ่อ แล้วและและมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกครับว่า นี่ไม่ใช่การพากย์ครับ นี่คือการเล่นสด ดังนั้นถ้าบอกว่าผมพูดติดติดขัดขัดหรือว่าเล่นในคลิปนี้ติดติดขัดขัดมันก็จะก็ก็ปกตินะครับ เพราะว่าผมไม่มีสคริปต์นะครับ <laughs> เพราะผมไม่มีสคริปต์นะครับผมก็ต้องเล่นไปแล้วก็พูดไปนะครับ แต่ผมก็มีอยู่ในใจแล้วว่าผมจะพูดอะไรครับ โอเคครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือทรัพยากรมันหาค่อนข้างยากด้วยนะครับ แต่มันก็จะง่ายขึ้นนะ เพราะว่าเราเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ถ้าเราเล่นเป็น map นะ map Acid Island บอกเลยนรก มันไม่ใช่เกาะน้ำกรด แต่มันคือเกาะนรก มันไม่จะไม่ใช่เกาะน้ำกรด แต่มันจะกลายเป็นเกาะนรกครับ แต่อันนี้ก็ดีที่มันแบบมีเล่นใน อันนี้ก็ดีครับที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์ เพราะว่าในเซิร์ฟเวอร์มันมีแบบซื้อของได้อะไรแบบนี้ครับ แต่ถ้าเล่นแบบไม่ได้เล่นในเซิร์ฟเวอร์นะ มันมัน Acid Island มันจะกลายเป็น Hell Island ก็คือเกาะนรกครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่า ก็แบบนะตามที่บอกไป ก็ขอบคุณที่ติดตามซีรีส์ Acid Island มาทั้งที่ทั้งที่คลิป Acid Island ก็ไม่ค่อยมีคนดูเลย บางคลิปก็ศูนย์วิวนะครับ ขอบคุณทำไมเนี่ย หมายถึงผมอะขอบคุณทำไม <laughs> ขอบคุณแบบให้มันเป็นพิธีนะครับ <laughs> มีว่างๆผมก็มาสติปไม้เล่นนะครับ <laughs> ก็แบบเล่น Acid Island มันก็ไม่ค่อยมีอะไรทำ challenge มันก็ทำยากด้วย ก็ก็ตามที่บอกไปครับ ไม่ได้ปิดถาวร ตัดไม้ไปเรื่อยๆ ตัดไม้ไปเรื่อยๆ ทำอะไรไปเรื่อยๆ กิจวัตรประจำเกาะ ตอนนี้ไม่มีคนอยู่ในเซิร์ฟเลย ผมอยู่คนเดียวในเซิร์ฟ เดี๋ยวทำไม ping ผมไปอยู่แปดได้ เคยมีครั้งหนึ่งนะผมผมเล่นเล่นอยู่แล้ว ping มันขึ้นไปร้อยสองร้อยก็มีเหมือนเล่นกับชาวต่างชาติเนี่ย เขาพูดภาษาอังกฤษด้วย เหมือนเขาแบบเหมือนตอนเล่นกับชาวต่างชาตินะ ping ขึ้นไปร้อยสองร้อยแต่ตอนนี้อยู่ในอยู่ในห้องอยู่ในเซิร์ฟคนเดียวก็ ping เหลืออยู่หลักหน่วย ที พี เอส ยี่สิบอ่ะทำไม ที พี เอส มันคง ที พี เอส คืออะไรอะถามผมผมก็ไม่รู้ iron hoe ก็เพียงพอแล้ว โอเค ถ้าคุณมีผมมีคำถามมาถามคุณครับ ถ้าคุณมี netherite หนึ่งก้อน แล้วคุณมีอุปกรณ์เพชรทุกอย่าง คุณจะทำอุปกรณ์ netherite อะไรเป็นอันดับแรก แน่นอนครับ คุณตอบ ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซนต์ว่าคุณจะตอบผมว่า pickaxe แน่นอน แต่ถ้าเป็นผมผมจะไม่ทำ pickaxe ครับ ผมจะทำ hoe เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวทั้งที่มันทั้งที่ทั้งที่ hoe มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะ <laughs> ก็ก็ แล้วพูดแล้วก็บอกพูดแล้วทำจริงนะถ้ามีเงินอะไรจะทำ hoe นะ ทำ hoe เหตุผลอะไรทำ hoe มันเท่ดีครับ มันเท่แบบว่า เฮ้ย ฉัน ฉันทำ hoe netherite อะไรฉันรวย netherite แต่จริงไม่ <laughs> มันเท่ดีอะ หลายคนบอกไม่ไม่ได้เท่อะไรเลยครับ และ Acid Island เนี่ย ถ้าตอนนั้นนะผมไม่ไปเจอ ถ้าตอนแบบ ถ้าตอนนั้นผมไม่ไปเจอ เจอผู้ดูแลเซิร์ฟนะ โอ้โห ผมบอกเลยเกาะเราไปไม่ได้ถึงขนาดนี้หรอก Nether ผมว่าป่านนี้ก็ยังไม่ได้เข้าครับ ก็ต้องขอบคุณครับ แล้วแต่ตั้งแต่ตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยเจอ เหมือนเขามีกะอะไรแบบนี้เปล่า ก็ไม่รู้แบบ เก็บของ ของโอเค โอ้ ก็เรามาดู challenge กัน challenge แปดเมลอนแปดวีท แปดเมลอน ตอนนี้เรามีกี่เมลอน ตอนนี้เรามี โหเพชรเราเยอะมากเลย เพชรเราเยอะมากขนาดนี้เลยเหรอ หลายคนหลายคนเล่น Minecraft เลยชอบกินมันฝรั่ง เพราะอะไร นั่นสินะ คือก็ก็มันฝรั่งมันอิ่มอะครับ ผมพูดผมพูดเรื่องมันฝรั่งทำไม เพราะว่าผมมี เพราะว่าหลายคน เขาเล่น Minecraft แล้วแล้ว แล้วไม่กินแล้วแบบ ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของมันฝรั่งไม่ได้ปลูกมันฝรั่งครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย มันฝรั่งเป็นอาหารที่แบบอิ่มมากเลยนะครับ อิ่มมากเลย แต่ถ้าเป็นมันฝรั่งต้มนะ baked potato อ่ะ เอ่อมันเรียกว่านะ jacket potato นะครับ คือหลายคนที่ หลายคนบางคนตั้งภาษาอังกฤษเป็น United Kingdom หรือก็คือ ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษของ British ภาษาอังกฤษของประเทศอังกฤษ British นะครับ ก็มันก็จะเป็นคำว่า jack potato นะครับ เออแต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษ default เนี่ย ก็จะเป็น เอ่อ baked potato นะครับ ซึ่ง ผมใช้เป็น United Kingdom มาเลย อยากให้ผมร้องเพลงไหมครับ ผมร้องเพลงอะไรไปบ้าง โอ้โห หลายเพลงเลย แต่ผมร้องเพลงไทยไม่เป็นเลยสักเพลง ร้องเป็นแต่เพลงเป็นแบบ เบื่อ ร้องเป็นแต่เพลงเบื่อ ร้องเบื่อ ร้องเป็นแต่เพลงฝรั่งเพลงไทยร้องไม่เป็น อ่ะให้ร้องให้ร้องสักเพลงก็ได้ แต่เดี๋ยว YouTube คนถามเดี๋ยวลิขสิทธิ์ถามหา เดี๋ยวลิขสิทธิ์ถามหา ไม่ไม่น่าจะมีลิขสิทธิ์หรอกมั้งหรือว่ามีไม่รู้ อืมอืมอืมอ่ะเอาเอาผมเอามาแค่ทำนองแล้วกันครับตึ๊ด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 เอ๊ะตึ๊ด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 โหทำนองผมเพี้ยนโหทำนองผมเพี้ยนทำนองผมเพี้ยนแน่เลยไม่ครับทำนองผมเพี้ยนร้อยเปอร์เซ็นต์ละและหลายคนถามเรื่องว่าแบบที่ผมบอกว่าผมไปติด Skyblock อยู่ติด Skyblock อะไรผมไปติด Skyblock อันนี้ครับผมติด Skyblock อันนี้ Skyblock Infinite กับ Sky Re Skywars ครับ จริงๆ อันเนี้ยมันเอาไว้เล่น หนึ่งจุดสิบเจ็ด แต่เนี้ยเอาไว้เล่น หนึ่งจุดสิบสาม แต่ว่าเวอร์ชันแต่ว่า Minecraft หนึ่งจุดสิบสาม กับ Minecraft หนึ่งจุดสิบเจ็ด ผมพังครับ ก็เลยเล่นไม่ได้ โอเคครับ ก็เป็นว่าก็ตามที่เข้าใจกันนะครับ ก็เดี๋ยวหลอกคลาก็ ก็ bro bro Acid Island ก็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 จบครับสวัสดีครับ